ข้อมูลสถานศึกษา ตั้งอยู่ที่หมู่ สี่ บ้านสวาท ตำบลสำเภาลูน อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์ เขต สาม โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เก้า สาม ห้า หก สอง เก้า เก้า ศูนย์ เก้า เปิดสอนระดับประถมศึกษา ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ผู้บริหาร นายลาพิษ นามไพร คณะครูและบุคลากร ข้าราชการครู หก คน พนักงานราชการ สอง คน ลูกจ้าง สอง คน มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด ห้าสิบแปด คน ห้องเรียน แปด ห้อง หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน สถานศึกษาได้ดำเนินงานตามเกณฑ์ห้องเรียนสีขาว ระดับดีเด่นทั้งหมด เจ็ด ห้อง คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย สถานศึกษาได้เนินงานสถานศึกษาสีขาว มีการดำเนินงานทำประกาศและมอบรางวัล ห้า ครั้งขึ้นไป สถานศึกษาได้ดำเนินงาน หนึ่ง การกำหนดนโยบาย สถานศึกษาปลอดบุหรี่ ต่อบุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของสถานศึกษา สอง การบริหารจัดการในสถานศึกษาปลอดบุหรี่ ต่อบุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สาม การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่ ต่อบุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ศึกษาได้ดำเนินงาน รายงานผลการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เช่น กิจกรรม To be number one กีฬา ดนตรี ศิลปะ อาชีพ คุณธรรม จัดกิจกรรม อย่างน้อย เจ็ด กิจกรรม สอง มาตรการด้านการค้นหา สถานศึกษาได้ดำเนินงานสรุปข้อมูลนักเรียนรายบุคคล เอส ดี คิว และเยี่ยมบ้าน ภาคเรียนที่ หนึ่ง และภาคเรียนที่ สอง ข้อมูลรายบุคคลทุกคน สถานศึกษาได้ดำเนินงานแบบบันทึกการคัดกรองนักเรียน ทั้งภาคเรียนที่ หนึ่ง และภาคเรียนที่ สอง ทุกคน สถานศึกษาได้ดำเนินงานแบบรายงานระบบดูแล และติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา ทั้งภาคเรียนที่ หนึ่ง และภาคเรียนที่ สอง สาม มาตรการด้านการรักษา สถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง กำหนดนโยบาย สอง แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน สาม กำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน สี่ มีเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อ ห้า สถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง จัดตั้งคลินิกสมานรัก สอง แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกสมานรัก สาม กำหนดขั้นตอนการดำเนินงานคลินิกสมานรัก สี่ บันทึกให้คำปรึกษา ห้า รายงานผลการดำเนินงาน สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง มีตู้สมัครรับหรือช่องทางแพลตฟอร์ม ออนไลน์ต่างๆ สอง แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน สาม มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน สถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง ดำเนินการจัดตั้งชมรมต่อชุมนุม สอง รับสมัครนักเรียน สาม ดำเนินกิจกรรม สี่ บันทึกการจัดกิจกรรม และ ห้า สรุปการจัดกิจกรรม ห้า มาตรการด้าน การบริหารจัดการ สถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง กำหนดนโยบาย สอง กำหนดยุทธศาสตร์ สาม กำหนดมาตรการ สี่ คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน สาม ระดับ สถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง มีห้องปฏิบัติงาน สอง แต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบ สาม มีขั้นตอนการดำเนินงาน สี่ บันทึกการใช้ห้องกิจกรรม บันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคี เครือข่าย หน่วยงานสาธารณสุข สถานีตำรวจ เครือข่ายผู้ปกครอง ค่ายทหาร องค์กรปกครองส่วนท้องที่ ทำกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย ดังนี้ หนึ่ง ทำกิจกรรมร่วม หนึ่ง เครือข่าย สอง ทำกิจกรรมร่วม สอง เครือข่าย สาม ทำกิจกรรมร่วม สาม เครือข่าย สี่ ทำกิจกรรมร่วม สี่ เครือข่าย สถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง แต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตาม สอง กำหนดปฏิทินการกำกับติดตามประเมินผล สาม บันทึกการกำกับติดตามและประเมินผล สี่ รายงานผลการดำเนินงาน